ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงมาแรงมีโชค เขาว่าว่าดวงนี้มาแรงจริงไหมนะครับผมมาดูกัน นะครับเขาว่าดวงเนี้ยราศีเมษอ่ะโอ้โหมาแรง นะครับผมแซงทางโค้งเลยมีโชคจริงไหมเอาดูตำแหน่งกัน ครับผมตำแหน่งดวงชะตาตกตำแหน่งสิบเหรียญครับมาแรงไหมแรงจริง ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบให้แรงจริงไหมแรงจริง ปีศาจหมู่มารเข้ามาในดวงชะตาโอ้โห แรงด้วยมาด้วยปีศาจเข้ามาด้วยเขาเรียกว่าโขดอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี เราเข้ามาในดวงชะตาด้วยก็แปลว่ามาแรงจริง ดวงชะตานี้เป็นยังไง ครับดวงชะตาท่านนะครับรู้สึกว่าในช่วงชะตายังไม่ได้สมหวังแต่ไม่นานไม่ช้าจะสมหวังตกตำแหน่ง The Lover เขาเรียกว่าเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบเรื่องราวต่างๆแรงจริงเกิดขึ้นในดวงชะตาท่านจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความประสมเร็จและท่านทำธุรกิจการงานการเงินจะประสมเร็จ ครับรับราชการจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับมาแรงจริงชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาเป็นคนต่อสู้จริงจังอยู่แล้ว เรามีคนสนับสนุนค้ำชูส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้กับท่านตกตำแหน่ง The Fool Fool มีคนประจบประแจงเรียกแข้งเรียกขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เทวดายังเข้าข้างเลยครับอย่างนี้มาแรงไหมครับมาแรงแน่มีโชคแน่ ดวงตานี้โชคลาภเหมือนโดนปิดกั้นเอาไว้ครับผมมาแรงแต่โดนปิดอะไรกันเนี่ย เอาให้อยู่สิแล้วท่านจะถูกรางวัลที่หนึ่ง Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตารางวัลใหญ่รอท่านอยู่ ครับผมเขาว่ากันมาแรงราศีเมษเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษมาแรงจัดหนักจัดเต็มเทพเทวดาส่งมอบเรื่องราวต่างๆแต่โดนปิดกั้นเอาไว้เพราะฉะนั้น ก็ต้อง ทำบุญสวดมนต์เยอะๆจะได้เปิด ครับผมถ้าใครโดนปิดนะถ้าใครไม่ปิดก็เตรียมตัว ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เหมือนติดกับดักเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆครับผมเหมือนมีหนี้สินเก่ามีของเก่ามีปัญหาเก่าต้องแก้ไข ในโชคชะตาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรเจ้ากรรมนายเวรมันมาเยอะ เข้ามายื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีกันเยอะเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้แผ่บุญออกไปตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้เปิดรับทรัพย์มีทวยเทพที่คอยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูโมมารและท่านจะได้รับถ้วยทองเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาก็ต่อเมื่อสิ่งต่างๆเข้ามาปิดกั้นมันมาลายหายไปสิ้น นะผมพวกอัปมงคลพวกสิ่งไม่ดีสิ่งจังไรอย่างเงี้ยนะครับต้องไล่มันไปให้หมดท่านไล่ได้ไหม บางคนบอกอาจารย์หนูไล่ไม่ได้มันเยอะแยะไปหมด ผมไล่ไม่ได้ก็จุดเทียนครับครับจุดเทียนวางเกลือ นะครับผมอาบน้ำมนต์ นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาครับผมอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง นะครับเทวดาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มนั่งอยู่บนบัลลังก์ ก็แปลว่าดวงชะตานี้อาจจะสับสนงงงวยว่าโชคชะตามันจะดีจริงเหรอครับแต่ว่ามีนางฟ้ามีเทวดาเข้ามาส่งมอบให้ตลอดเขาเรียกว่าไม่อดอยากไม่ยากจน ครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแช่มชื่นเทวดานั่งรออยู่ ครับผมแปลว่าดวงชะตาเทวดาจะคอยส่งมอบให้ตลอดชีวิต แก้วแหวนเงินทองเพชรดินจินดานำพาซึ่งความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ดวงนี้มาแรงหมอซันบอกเลยดวงชาวราศีเมษมาแรง ดวงมาแรงมีโชคมีลาภมีเงินทองครับผมเพราะฉะนั้นตั้งใจดำรงตนให้มั่นนะครับต้องท่านต้องเปิดชะตาของท่านก็คือเป็นคนดีก่อน นะครับผมเทวดาถึงจะเข้าข้างนะจ๊ะ นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังชาวราศีเมษจะเกิดอะไรบ้าง
ชาบดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่าน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่จะเข้ามาสร้างสีสันให้กับชีวิตของคุณในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน หรือความรัก ล้วนมีเรื่องราวที่น่าติดตาม และควรเตรียมพร้อมรับมือ ด้านการงานก้าวสำคัญแห่งความก้าวหน้า เดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบว่าตัวเองกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความมั่นใจในการตัดสินใจทางอาชีพการงาน พลังงานที่โอบล้อมคุณในช่วงนี้จะผลักดันให้คุณต้องออกจากเขตสบาย และก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่อาจดูท้าทาย แต่เต็มไปด้วยโอกาส สำหรับชาวเมษที่ทำงานประจำคุณอาจได้รับมอบหมายโครงงานใหม่ที่มีความสำคัญต่อองค์กร โครงงานนี้อาจจะยากและซับซ้อนกว่าที่เคยทำมา แต่นี่คือโอกาสทองที่จะแสดงศักยภาพของคุณ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจถูกเลือกเป็นหัวหน้าทีมในการวางแผนแคมเปญใหม่สำหรับผลิตภัณฑ์สำคัญของบริษัท หรือหากคุณอยู่ในสายงานไอที คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลระบบใหม่ที่จะนำมาใช้ทั้งองค์กร อย่างไรก็ตาม คุณอาจเจอความท้าทายจากเพื่อนร่วมงานบางคน ที่อาจไม่เห็นด้วยกับแนวคิด หรือวิธีการทำงานของคุณ การสื่อสารจึงเป็นเรื่องสำคัญมากในช่วงนี้ แทนที่จะใช้อารมณ์หรือความดื้อรั้นที่เป็นลักษณะเด่นของราศีเมษ ให้ลองฝึกฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และหาจุดร่วมที่ทุกคนสามารถทำงานร่วมกันได้ อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือการขอเลื่อนตำแหน่ง หากคุณมีผลงานที่ดีสะสมมา และรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะก้าวขึ้นไปอีกขั้น อย่าลังเลที่จะพูดคุยกับหัวหน้าของคุณ ความมั่นใจและความกล้าที่จะแสดงออกถึงศักยภาพของตัวเอง จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ สำหรับชาวเมษที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้คุณจะพบว่ามีลูกค้าหรือคู่ค้ารายใหม่เข้ามาติดต่อ อาจเป็นโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มช่องทางรายได้ใหม่ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเปิดร้านกาแฟขนาดเล็ก อาจมีบริษัทใหญ่ที่ต่อมาเพื่อสั่งกาแฟสำหรับออฟฟิศเป็นประจำ หรือหากคุณทำธุรกิจออนไลน์ อาจมีอินฟลูเอนเซอร์สนใจที่จะร่วมงานกับคุณ อย่างไรก็ตาม ให้ระวังการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป แม้ว่าโอกาสจะดูดีมาก แต่คุณควรศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนลงนาม การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือคนที่มีประสบการณ์ จะช่วยให้คุณมองเห็นมุมที่อาจมองข้ามไป ด้านการเงิน การบริหารจัดการที่ต้องใช้ปัญญา เรื่องการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ สามารถแบ่งออกเป็นสองช่วงที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ช่วงต้นเดือน คุณจะพบว่ารายรับมีเสถียรภาพ และอาจมีรายได้พิเศษเข้ามาจากโครงการที่ทำสำเร็จ หรือโบนัสที่ได้รับตามผลงาน เงินก้อนนี้อาจทำให้คุณรู้สึกอยากใช้จ่ายตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของที่ตั้งใจไว้นาน หรือการไปเที่ยวพักผ่อน อย่างไรก็ตาม ช่วงปลายเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นการซ่อมรถที่เสียกระทันหัน การซ่อมแซมบ้าน หรือค่ารักษาพยาบาลที่ไม่ได้วางแผนไว้ การมีเงินสำรองไว้จึงเป็นสิ่งสำคัญมากในเดือนนี้ แนะนำว่าอย่าใช้เงินทั้งหมดที่มีไปในช่วงต้นเดือน แต่ควรเก็บไว้สักส่วนหนึ่งเพื่อเหตุฉุกเฉิน สำหรับชาวเมษที่กำลังพิจารณาการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน คริปโต หรือทองคำ เดือนนี้เป็นช่วงที่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีมากก่อนตัดสินใจ อย่าเชื่อคำทักชวนจากผู้อื่นง่ายๆ แม้จะเป็นเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวก็ตาม การตัดสินใจลงทุนควรมาจากข้อมูลที่ถูกต้อง และการวิเคราะห์ที่รอบคอบ หากคุณมีหนี้สินค้างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล หรือการผ่อนสินค้า เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีที่จะเริ่มวางแผนการชำระหนี้ให้จริงจัง ลองทำตารางการชำระหนี้ และยึดมั่นกับแผนที่วางไว้ การลดหนี้ลงจะทำให้คุณรู้สึกเบาใจ และมีอิสระทางการเงินมากขึ้น ตัวอย่างการบริหารเงินที่ดีสำหรับเดือนนี้คือ หากคุณได้รับโบนัส สามหมื่น บาท ให้แบ่งเป็น หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีออมทรัพย์ฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทชำระหนี้หรือเก็บไว้ลงทุนในอนาคต และอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินที่สามารถใช้จ่ายตามความต้องการได้ การแบ่งเงินแบบนี้จะช่วยให้คุณมีความสมดุลระหว่างการเพลิดเพลินกับชีวิต และการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต ด้านความรัก ความโรแมนติกและการเรียนรู้สำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมาก พลังดึงดูดของคุณจะแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์และความมั่นใจที่ทำให้คนรอบข้างหันมาสนใจ อาจมีคนมาทักทายหรือแสดงความสนใจมากกว่าปกติ โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมาจากหลายช่องทาง อาจเป็นในที่ทำงาน งานสังสรรค์ของเพื่อน การเข้าร่วมกิจกรรมหรือคอร์สเรียนใหม่ หรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจไปออกกำลังกายที่ฟิตเนส แล้วมีคนมาขอคำแนะนำเรื่องการออกกำลังกาย แล้วจากนั้นความสนใจก็พัฒนาไปสู่การนัดกินข้าวด้วยกัน หรืออาจเป็นในงานปาร์ตี้ที่เพื่อนชวนไป แล้วได้พบกับคนที่ถูกคอกัน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ชาวเมษต้องระวังคือ การรีบร้อนเกินไปในการตัดสินใจเรื่องความรัก อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่า คนคนนี้คือคนที่ใช่ หลังจากพบกันเพียงไม่กี่ครั้ง ให้เวลากับตัวเองและอีกฝ่ายในการทำความรู้จักกันอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนต้องสร้างจากรากฐานของความเข้าใจและความไว้วางใจ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกเร่าร้อนในช่วงแรก การสื่อสารที่เปิดเผยและซื่อสัตย์จะเป็นกุญแจสำคัญ อย่ากลัวที่จะบอกสิ่งที่คุณต้องการ หรือความคาดหวังในความสัมพันธ์ เพราะการเก็บงำความรู้สึกจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดในภายหลัง สำหรับชาวเมษที่มีคู่แล้ว เดือนนี้อาจมีความท้าทายเล็กน้อยในความสัมพันธ์ คุณและคู่ของคุณอาจมีความเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่อง อาจเป็นเรื่องการเงิน การวางแผนอนาคต หรือการจัดสรรเวลา ความแตกต่างในมุมมองเหล่านี้เป็นเรื่องปกติของคู่รักทุกคน สิ่งสำคัญคือวิธีที่คุณจัดการกับความขัดแย้งเหล่านี้ แทนที่จะโต้เถียงหรือพยายามพิสูจน์ว่าตัวเองถูก ให้ลองหันมานั่งคุยกันอย่างสงบ และตั้งใจฟังความรู้สึกของอีกฝ่าย บางทีปัญหาที่คิดว่าใหญ่โต อาจแก้ได้ง่าย ๆ เพียงแค่เปิดใจพูดคุยกัน ยกตัวอย่างเช่น หากคู่ของคุณบ่นว่าคุณไม่มีเวลาให้เขา เพราะคุณยุ่งกับงานมาก แทนที่จะโกรธหรือป้องกันตัว ให้ลองนัดหมายเวลาเฉพาะที่จะอยู่ด้วยกันอย่างมีคุณภาพ เช่น ทุกวันศุกร์เย็นเป็นเวลาของสองคน ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีงาน มีแต่การทำกิจกรรมร่วมกัน ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการทำกิจกรรมพิเศษร่วมกัน ลองวางแผนเดทที่แตกต่างจากปกติ อาจไปเที่ยวสถานที่ใหม่ที่ทั้งคู่ไม่เคยไป ลองทำอดิเรกใหม่ๆ ร่วมกัน หรือเรียนคอร์สสั้นๆ อะไรสนุกๆด้วยกัน การสร้างความทรงจำใหม่ร่วมกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นขึ้น
สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงาน การย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน หรือการมีลูก เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจัง อย่าเกรงใจ หรือกลัวที่จะหยิบยกเรื่องสำคัญเหล่านี้มาคุยกัน การวางแผนอนาคตร่วมกัน จะทำให้ทั้งคู่มีทิศทางและเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้สำหรับชาวราศีเมษ ในด้านการงาน คุณจะได้รับโอกาสที่ดีในการพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง ด้านการเงินต้องใช้ความรอบคอบและไม่ประมาท และด้านความรักต้องอาศัยการสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกัน จงใช้พลังแห่งความกล้าหาญและความมุ่งมั่นที่เป็นเอกลักษณ์ของราศีเมษให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่อย่าลืมที่จะเปิดใจรับฟังผู้อื่น คิดอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ และรักษาสมดุลในทุกด้านของชีวิต เมื่อคุณทำได้ครบทั้งหมดนี้ ท้ายเดือนคุณจะมองย้อนกลับมา และภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำสำเร็จ จงก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ แต่จำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริง มาพร้อมกับความสมดุลและปัญญาในการตัดสินใจครับ